นอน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  เพิ่มความขมจากไหนครับผม สายขมสายขม ต้องเฝ้าเอาขึ้นนะมันจะขมครับ สวัสดีครับบ่าวหยามอีสานซิตี้ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่ทางไกลทางไกลอยู่กรุงเทพกรุงไทยอยู่เมืองนอกเมืองนาสุภูสุคนครับ แรงนี่บ่าวหยามที่คั่วหนูนะครับ คั่วหนูอ่อมหนู สวัสดีกันตอนค่ำๆกินข้าวแลงนำกันนะครับ ได้หนูมา ตั้งแต่เมื่อก่อนพุ่นละไปใส่บ่วงไว้สี่หาหลังนะครับอยู่ข้างสาก็เลยได้เพิ่งได้มาเนี่ยแหละ ได้มาโดนแล้วแต่เพิ่งมีเวลาเฮ็ดกินนะครับ คั่วหนูนำกันครับผม บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ทีมงาน โอ้โอ้ ทีมงานมาเพ่นพ่านแล้วครับ ได้กินหมู ไม่ได้กินหนู นอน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  นอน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  กวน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  กวนมันไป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  อืมกวนเลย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 กวน อยู่กับหมูนะครับผมอยู่กับหมูกับหมากับห่านนะครับ กิน ข้าวแลงกับหมูกับหมาแล้วมื้อนี้ <laughs> อยู่แบบลูกทุ่งนะครับ มานอก มานาเขาประมาณนี้ครับผมอยู่กับสัตว์เลี้ยงอยู่กับธรรมชาติไปนะครับ โอ้ย ใจนอนหรอกเออเออนอนหรอก นอนหรอกนอนนอนนอน นอนละนอนละนอนละ เดี๋ยวได้กินน้ำอยู่ได้กินคั่วหนูน้ำอยู่ กระเพาะปลานะครับ กระเพาะปลา เบาอย่างก็ปรุงเรียบร้อยนะครับ น้ำปลาผงชูรสปลาร้า กระเดานะครับ เพิ่มความขมจากหน่อยครับผม สายขมสายขม ต้องเฝ้าเอาขึ้นนะไม่ใช่ขมครับ <laughs> เป็นยอดกระเดานะครับ โอ้คักแล้วคักแล้ว โอ้เต็มจานเลยครับ ครับกินข้าวแลงน้ำกันนะครับผม คั่วหนูอ่อมหนูครับ เมนูบ้านๆเบายำก็ไม่ได้กินโดนแล้ว คุณละจาก ช่วงหลังปีใหม่มานะครับ บ่ใครได้มีเวลาออกดัก รสชาติยังเหมือนเดิม อืมอืม เอา พอใส่คลิปอยู่ ไปไปเพื่อนกินน้ำเพื่อนไป อืมเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ดำดิ
เพื่อนไป อืมเนาะอืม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  เอาเอาไป อืม อืม กวนดีเลย ไป เอาละไปละ ครับคลิปนี้คลิปนี้ครับผม ก็ พาพี่พ่อน้องมากินคั่วหนูอ่อมหนูนะครับ ต่างกินข้าวแลงนำกัน หมูน้อยกับกวนดีดีครับผม <laughs> อยู่แบบนี้แหละครับ อยู่น้ำหมูน้ำไก่อยู่น้ำธรรมชาตินะครับผมอยู่ไฮ่อยู่นาเขา เลี้ยงหัวเลี้ยงควายไปนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับผม ที่รับชมคลิปนะครับที่ดีมีแฮงร่ำรวยเงินทองสุขสุขคนครับผม อย่าเก็บอย่าขายอย่าจนเด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อนครับผมพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ ยังอีกหลายครับผมเดี๋ยวเบ้ายามก็ กินไปเรื่อยนะครับ ทีมงาน มันคือต วัสดีครับ ไปไป